คร
สวัสดีครับโอ้ย
ับ
วันนี้มาระยองนะครับ คิดถึงป๊าป๊าไหม คิดถึงไหม อยากไปอยู่กับป๊าป๊าไหม ไปอยู่ขอนแก่นกับป๊าป๊าไหม ไปไหม
ไปไหมไปไหมครับ
ไปยังไงไปโรงเรียน
งั้น เก็บเสื้อผ้าไปเลย
ครับ
เอาพี่ FC
วันนี้มาระยองนะครับผมมาหาน้องก้าว ที่กองว่าอยู่ที่มาอยู่นี่แต่ก่อน มาอยู่กับน้องก้าวแต่ก่อนนะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ขอนแก่นแล้วอยู่น้ำพยาบาลที่แลนด์ก็เอารถใหม่มาเจิมม่านพาลูกมาเจิมรถใหม่จอดอยู่นี่ มาเล่นระยองกับลูกครับพี่น้อง เพราะว่านี่ก็ไปเล่นน้ำนมพุ่นมาเมื่อนี้ก็มาหาน้องก้าวนะครับผมเพราะว่ามันมีงานมีมืออื่นพรุ่งนี้ก็ซ้อมสคริปต์ใหม่ น้องก้าวดีใจไหมป๊าป๊ามาหาฮะดีใจไหมพูดดังๆดีใจ
หอมป๊าป๊าก่อนเร็วลูก
ดีใจ เอามาป๊าหน่อย
หอมป๊าป๊าก่อนโอ้โห
โอ้โห
รักป๊าป๊าจังเลย
คิดถึง น่ารักแท้ป่ะ กินข้าวหรือยัง กินแล้วเหรอ ไปทะเลไหม ไปทะเลกับป๊าป๊าไหม เอาละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมมือนี้ก็มาเล่นกับน้องก้าวครับ